สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ พี่ๆจ้าแม่ๆจ้านะคะ วันนี้นะคะ เรามาอัปเดตนะคะ บ้านของสองสาวนะคะ ช่างได้ขึ้นโครงแล้วนะคะ ขึ้นโครงจะสำเร็จวันนี้นะคะ ขึ้นโครงแม่ๆจ๋า นะคะ ที่นะคะนะ ขึ้นโครงจะสำเร็จ ช่างบอกจะสำเร็จวันนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสะสมคะแนนในส่วนของสันไทยกับค่าช่างนะคะ พี่ๆจ๋าแม่ๆจ๋า เรายังขาดที่สันไทยนะคะ มุงหลังคา แล้วก็ค่าช่าง คือส่วนที่ของโครงหลังคานะคะ ส่วนของโครงหลังคาก็จะ ช่างก็จะเสร็จวันนี้นะคะ นี่เป็นวันที่ 3 ของการขึ้นโครงนะคะ ขึ้นโครงหลังคาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคะแนนนะคะ ขอบคุณทุกๆความเมตตานะคะ ที่มีให้ครอบครัวพังคำแพงชาแนลนะคะ พี่ๆจ้าแม่ๆจ้า ช่างกะเร่งมือเนาะค่ะเนาะ งานช่างกะหลายนะคะ เพิ่นก็มาไกล เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดให้แล้วนะคะ ใจแม่ควานก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเทื่อเดียวนะคะ แต่คะแนนของเฮาก็บ่ทันได้พอในส่วนของสันไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ค่าช่างนะคะ พู้นพ่อควานก็ได้ไปเตรียมแมทชีทนะคะ กับผ้าสแลนเนาะค่ะ สิให้ช่างเพิ่นกาง เพื่อที่สิได้เป็นฮ่มเนาะค่ะเนาะ กางไปก่อน เพื่อที่สิได้เป็นฮ่มให้สองสาว เฮาก็สิสะสมคะแนนนะคะ ในส่วนของค่าช่างและสันไทยไปก่อนนะคะ แม่ๆจ๋า นะคะ กะฝากแม่ๆเมตตานะคะ กับครอบครัวพังคำแพงนำแหน่เด้อจ้า เพื่อที่บ้านของสองสาวสิได้สำเร็จโดยเร็วนะคะเนาะ แม่ๆจ๋า นี่ก็มาอัพความคืบหน้าของโครงหลังคานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตามา แล้วก็ซอยอุดหนุนผลไม้นะคะ ถ้าไม่มีแม่ๆ FC ช่วยนะคะ ก็จะไม่มีวันนี้นะคะ สำหรับสองสาวนะคะเนาะ เอาไปเบิ่งกัน พ่อควานเตรียมผ้าไว้ให้เพิ่นมุงให้ลูกสาวเพิ่นนะคะเนาะ ช่วงจังหวะที่รอคะแนนนะคะ รอคะแนนในส่วนของสันไทยนะคะ <laughs> คฤหาสน์สำรอง <laughs> ลงแล้วนะคะ คฤหาสน์สำรองของสองสาว นี่นะคะแม่ๆจ๋า เดี๋ยวนะ
ครับ
สวัสดีครับนะคะพ่อขวัญ นี่หาเตรียมแผ่นหลังคาชั่วคราวนะคะเนาะ หลังคาชั่วคราวก่อน เพื่อจะขึ้นไปเฮ็ดฮ่มให้สองสาวเนาะค่ะเนาะ ทำร่มให้สองสาว โครงหลังคาก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ สำเร็จวันนี้ในส่วนของโครงหลังคานะคะ ยังขาดสันไทนะคะ ยังขาดค่าช่างนะคะ พี่ๆจ๋าแม่ๆจ๋า วันนี้นะคะแม่ควานได้มาอัปเดตให้แม่ๆเบิ่งนะคะเนาะ แล้วก็มื้อนี้แม่ควานก็หนีแนนนี่มานะคะ หนีพังแนนนี่นะคะ แนนนี่ไล่อยู่กับสองสาว แม่ควานหนีแนนนี่มาปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะ มาปลูกหญ้านำนะคะ แล้วก็ให้พ่อควานเพิ่นเตรียมเนี่ย เตรียมหลังคาไว้ให้ลูกสาวเพิ่นนะคะเนาะ ให้ช่างเพิ่นขึ้นให้ พ่อควานก็ อันนี้เรื่องหลังคาแม่ควานก็ไปเสริมหญ้านะคะ เสียบหญ้าไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำสิแห้งก่อนนะคะ ช่วงนี้กำลังมีน้ำเนาะค่ะเนาะ สักประมาณหนึ่งก็สิเอาน้ำหดเอานะคะ นี่ก็อัปเดตในส่วนของโครงหลังคานะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้ บ่ทันได้มีลมเลยจ้ะนี่ สิลมแต่ช่วงเช้ามาหาสายๆเนาะค่ะเนาะ มาหาสายๆ แล้วก็ยามมื้อแลง หัวแลง ค่ำๆนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว
บ่เอาสายยางฮัดไว้เนาะ
ลุ้นกันนะคะเนาะ อึ๊บ ช่างเพิ่นดำเนินการเร็วอยู่จ้ะ เฮ็ดเร็วอยู่เนาะค่ะเนาะ เร็วมาก เพราะงานเพิ่นก็รอหลาย หลายงานคือกันนะคะ ออกจากนี้ก็ส่วนสิเพิ่นสิว่างก็ประมาณอีกวันที่ เกือบกลางเดือนพฤศจิกาเลยนะคะ ประมาณวันที่ 10 เลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จากนี้ก็ได้ เพิ่นก็ไปเร่งอีกต่อ งานเพิ่นก็มีติดๆกันหลายๆงาน งานหลาย ช่างใจดีนะคะ ทำงานเร็วด้วย ยังขาดนะคะ นี่คือการอัปเดตนะคะ มาอัปเดตให้แม่ๆได้เบิ่งได้เห็นนะคะ บ้านของสองสาวเนาะค่ะเนาะ ในส่วนของโครงหลังคา ช่างก็สิขึ้นโครงหลังคาไว้ถ่าสันไทนะคะ ขึ้นโครงหลังคาเสร็จวันนี้นะคะ บ้านสาวๆยังขาดที่สันไถกับค่าช่างนะคะแม่ๆจ๋า นี่ค่ะ มาอัปเดตให้แม่ๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าดินแห้งๆก็สิได้เอาสองสาวเข้ามานะคะ เอาสองสาวเข้ามาก็เลยสิเฮ็ดฮ่มไว้ถ่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ รอให้ดินแห้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่หลังคาชั่วคราวของเฮานะคะเนาะ ก็สิเอาขึ้นนะคะ แมทชีทนะคะ จากพี่กิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่กิ่งส่งให้ตั้งแต่อยู่พัทยานะคะ แล้วก็ผ้าสแลนเขียวนะคะ ผ้าสแลนเขียวจากคุณพี่ อ๋อ แม่ขวัญก็ลืมชื่อเพิ่นเนาะ แนนนี่จะเพิ่นจำได้เนาะค่ะเนาะ คุณพี่เพิ่นส่งมาให้นะคะ ที่ว่ามากันอันนี้ของคฤหาสน์ คุณพี่แฮปปี้พิงค์นะคะ คุณพี่พิงค์เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นส่งมาให้ตอนคฤหาสน์สำรองนะคะ คฤหาสน์จำเป็นก็สิได้เอาขึ้นใส่อยู่นี่เลยนะคะ แม่ๆจ๋า นะคะเนาะ เฮ็ดฮ่มให้เพิ่น ก็สิได้พาเพิ่นมาบ้านหลังจากที่น้ำแห้งนะคะ น้ำตรงนี้แห้งเนาะค่ะ น้ำแห้งแล้วก็สิเอาเข้ามาบ้านแล้วนะคะ รอน้ำแห้งก่อนสักพักหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตามาเนาะค่ะเนาะ ในช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ ความคืบหน้าของสองสาวก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ แม่ๆจ๋า ฝากแม่ๆเมตตาช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ เพื่อสานฝันให้สองสาวได้มีบ้านนะคะ ได้มีบ้านโดยเร็วเนาะค่ะเนาะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่ขวัญขอจบนะคะ จบไลฟ์จบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ๆจ๋า ฝากขอบคุณแม่ๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ๆจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า